ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2566 นะครับผม ตอนนี้ก็ มาว4ช่วยเหลือว40ครับผมจักรยานยนต์ชนกับ ถังขยะแล้วก็แบริเออร์ ปูนนะครับขอบทางนะครับผมก็ตอนนี้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับไม่รู้สึกตัวนะครับอยู่ในช่วงทำการช่วยฟื้นคืนชีพนะครับผม นี่ครับเราอยู่กันตรงนี้เลยครับนี่ครับป้าย สายออกระยองบ้านแลนะครับตรงไปชลบุรีกรุงเทพนะครับสาย36ครับผม นี่ครับ ตอนนี้กำลังทำการช่วยเหลืออยู่ครับ รถกู้ชีพก็มาถึงแล้วครับ บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับผมไม่รู้สึกตัว อันนี้นำการช่วยเหลืออยู่นะครับ ก็ให้ดูระยะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูสภาพ รถมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วกันครับ ก็ ตอนนี้ทีมอาสาสมัครกู้ภัยสว่างพรกุศลจังหวัดระยองครับกำลังช่วยเหลือกันอยู่ครับ ซูมระยองกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แซบด้วยนะครับติดตามได้อีกหนึ่งช่องทาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
YouTube
ครับผมแสบถ่ายทั่วครับ
แซบไทยทั่ว
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ น้องละคร
นี้ซูมระยองก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ
นะครับอาทุกท่านนะครับ
ทำการช่วยเหลืออยู่นะครับ รถกู้ชีพของโรงพยาบาลระยองก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ ทีมคณะแพทย์ก็กำลังทำการช่วยเหลืออยู่นะครับ อันนี้เป็นน.1ครับนพยาบาลคันที่1หมู่ที่สว่างพรนะครับ จังหวัดระยอง นี่ครับ อันนี้เป็นรถกู้ชีพของโรงพยาบาลระยองครับ ตอนนี้มาทำการช่วยเหลืออยู่นะครับ ก็ อันนี้อาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ร้องเล่น
สภาพมอเตอร์ไซค์นะครับ
เหลือนะครับเป็นอาญาตอนนี้ขอให้
นี่ครับ
นะครับขอให้
ชนถังขยะด้วยครับ
ต้องปลอดภัยนะครับกลับมาครับกลับมาก็ไม่ใช่ว่าจากคอยอยู่
แพทย์กำลังทำการช่วยเหลืออยู่นะครับ
ช่องไหนครับพี่
YouTube ครับผม
อ๋อยูทูบครับผม
ครับครับ
ด้วยนะครับ
ทำการช่วยเหลืออยู่ครับ เห็นแบบห่างๆนะครับผม เหตุเกิดตรงถนนสาย36นะครับผมมุ่งหน้าแยกบะแหลงสาย3นะครับ แยกบะแหลงสาย36ครับผมเลยโรงเรียนหนองจอกมาเล็กน้อยครับ นี่ครับ ทางนี้ถ้าตรงไปก็จะไปพัทยานะครับไปชลบุรีไปกรุงเทพนะครับ นี่ครับอยู่ตรงสาย36นะครับผม เลยปั๊มพีทีมาเล็กน้อยครับตอนนี้บาดเจ็บเป็นชายนะครับ อยู่ในช่วงการ ช่วยเหลืออยู่นะครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่อง แสบถ่ายทั่วนะครับ นี่นะครับ รถกู้ชีพกำลังทำการช่วยเหลืออยู่นะครับตอนนี้รถกู้ชีพถึงแล้วนะครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ ตอนนี้ก็ 1,188 คนแล้วครับก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ก็ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี้กำลังทำการช่วยเหลืออยู่นะครับ ยังไงใครที่เข้ามาแล้วก็ใครที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากติดตามหน่อยครับ ช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม จะได้อัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับพยายามทำคลิป ถ่ายทอดเหตุการณ์ต่างๆให้ดูนะครับ ตอนนี้ผู้บาดเจ็บอาการสาหัสนะครับผมกำลังทำการช่วยฟื้นคืนชีพอยู่นะครับเบื้องต้นก็เป็นจักรยานยนต์นะครับชนกับเนี่ยครับ แท่ง barrier ปูนเนี่ยครับขาวดำเนี่ยครับแล้วก็มีถังขยะ หนึ่งลูกครับสีเหลืองที่อยู่ใกล้ๆกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูรถมอเตอร์ไซค์กันนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็คันนี้เลยครับ นี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์ นี่นะครับสภาพรถมอเตอร์ไซค์ คันที่เกิดเหตุนะครับ
แต่เห็นทะเบียนเขาไม่แตก ทะเบียนมีมานะแต่เหมือนมันก็แตก
ไม่เห็นนะพี่ มันหลุดไปเหมือนทะเบียนมันหลุดไป
ไปอยู่ไหนไม่รู้
หาไม่เจอ
ฮะ รถอยู่คนเจ็บไปแล้ว
เป็น Honda Nova นะครับผม ชนกับถังขยะ ตอนนี้กำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่ครับ นี่กำลังทำการช่วยฟื้นคืนชีพอยู่นะครับก่อนที่จะเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลนะครับ โอเคครับยืนยันแล้วครับว่าเสียชีวิตนะครับผม เสียชีวิต ก็โอเคครับผม เสียชีวิตที่เกิดเหตุก็แสดงความเสียใจด้วยครับผม ก็ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวว.4ช่วยเหลือต่อสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวช่วยเขาเสียชีวิตแล้วก็ ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ พระเอกครับ พระเอกมา พระเอก พระเอกขับรถขาวไม่ใช่ขี่ม้าขาว โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ที่เกิดเหตุเสียชีวิตนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ